สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่วัดโพประทับช้างค่ะ เราจะพาทุกคนนะคะมาเดินเที่ยววัดแล้วก็มาสักการะนะคะอาวัดนะคะ ในวันนี้วันพิเศษค่ะวันเข้าพรรษาค่ะ แล้วจะมีงานสวยๆตอนกลางคืนให้ดูด้วยนะคะ ใครก่อนดูคลิปนี้นะ ทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะ ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะไปเดี๋ยวเราพาไปเดินดูวัดโพประทับช้างกันค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนค่ะย้อนเวลากลับไปสู่ประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่นะคะณวัดโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรค่ะทุกก้าวที่เราเดินเข้ามาที่นี่ไม่ใช่แค่เป็นการเยี่ยมชมโบราณสถานธรรมดาธรรมดานะคะแต่จะเป็นการเดินทางไปสู่รากเหง้าของราชวงศ์บ้านพลูหลวงราชวงศ์สุดท้ายแห่งกรุงศรีอยุธยาค่ะ วัดโพประทับช้างนะคะไม่ได้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เท่านั้นค่ะทุกคนค่ะแต่ยังมีความสำคัญในฐานะต้นกำเนิดซึ่งเชื่อมโยงเรากับประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะหากไม่มีวัดแห่งนี้นะคะก็อาจจะไม่มีการบอกเล่าเรื่องราวอีกหลายช่วงที่ตามมาละค่ะ ทุกคนค่ะลองหลับตานะคะแล้วลองจินตนาการถึงอดีตที่เคยรุ่งเรืองณสถานที่แห่งนี้นะคะลองสัมผัสถึงความเงียบที่โอบล้อมตัวเราความสงบนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่าค่ะแต่มันคือการโอบล้อมเรื่องราวจากอดีตให้เราได้เรียนรู้และจดจำในวันนี้นะคะวัดโพประทับช้างอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ความงามที่แท้จริงนะคะเป็นเครื่องเตือนใจให้เราได้นึกถึงอดีตและคุณค่าของประวัติศาสตร์ค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะเดินชมด้านในนะคะเพื่อซึมซับบรรยากาศที่สวยงามไปด้วยกันค่ะ
เมื่อกี้นะคะก็ไหว้พระนะคะ แล้วก็แปะทองหลวงพ่อโตไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในวิหารนะคะ สวยมากๆแล้วก็ไฮไลท์ข้างหน้านะคะ มีต้นไทรตอนที่เรามาเมื่อสองปีที่แล้วนะคะ ยังแบบยังไม่เป็นแบบนี้เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปเป็นยังไงนะคะ นี่
อืมต้นไทรยักษ์
นี่ ปีนี้ค่ะ มีต้นแบบว่า มีต้นไม้นะ เขียวๆคลุมสวยมากเลย
ทุกคนค่ะลองมองไป่ด้านหน้านะคะ
ใช
ทุกคนนะคะจะเห็นพระวิหารหลวงที่ตั้งตระหง่านอยู่นะคะ สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่นี้นะคะ หลงเหลือไว้ให้เราได้เห็นถึงความรุ่งเรืองในอดีตค่ะ และวัดนี้นะคะถูกสร้างขึ้นในสมัยของสมเด็จพระเจ้าเสือค่ะ หรือที่รู้จักกันในนามพระเจ้าเสือนั่นเอง ผู้ซึ่งเคยมาประทับแรมณที่แห่งนี้นะคะ เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์และหลังจากที่ได้ขึ้นครองราชย์แล้วจึงโปรดให้สร้างวัดนี้ ขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่พระราชบิดา นั่นคือสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั่นเองค่ะ ทุกคนคะลองสังเกตดูนะคะว่าพระวิหารหลวงแห่งนี้นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมที่ก่อด้วยอิฐสอดดินทั้งหลังเลยค่ะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของยุคสมัยนั้น แม้เวลาจะผ่านไปหลายร้อยปีนะคะ แต่เราก็ยังสามารถจินตนาการได้ถึงความยิ่งใหญ่เมื่อครั้งอดีตค่ะ โอบล้อมไปด้วยกำแพงแก้วและเจดีย์ขนาดเล็กมากมายนะคะ หากเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยของปูนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ซึ่งเป็นหลักฐานนะคะที่จะเล่าเรื่องราวความวิจิตรบรรจงของช่างฝีมือในอดีตได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ทุกคนค่ะแน่นอนนะคะ เวลาที่เรามาวัดโพธิ์ประทับช้างค่ะ สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือ การเข้าไปกราบสักการะนะคะ หลวงพ่อโตภายในพระวิหารแห่งนี้ค่ะ ซึ่งหลวงพ่อโตที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ประดิษฐานนะคะ ในรูปพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะแบบอยุธยา ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นนะคะ ที่เก่าแก่และสำคัญยิ่งค่ะ เชื่อกันว่านะคะ หลวงพ่อโตสร้างขึ้นพร้อมกับการสร้างวัดเมื่อกว่า สามร้อย กว่าปีที่แล้วนะคะ ในสมัยพระเจ้าเสือนั่นเอง ทุกคนลองสังเกตดูนะคะ
คลิปนี้จะเป็นตำนานแล้วเราจะกลับมาตอนที่ว่า
แม้เวลาจะผ่านไปนานนะคะ จนองค์พระมีรอยแตกและผุกร่อนไปบ้าง
สวย
แต่ก็ยังทำให้นะคะ เราเห็นถึงความขลังและความน่าเลื่อมใสนะคะ ที่ทำให้พวกเราเนี่ยต้องกลับมาเยือนทุกครั้งนะคะ ที่มาถึงจังหวัดพิจิตรค่ะ และตอนนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอพรจากหลวงพ่อโตเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตของทุกท่านร่วมกันได้เลยค่ะ
มาถึงแล้วนะคะ โอ้โห วัดโพธิ์ประทับช้างและนี่คือหลวงพ่อที่เป็นองค์ประธานค่ะ ช่วงนี้มีการบูรณะนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ คลิปนี้นะคะ เรามาตอนที่ยังบูรณะท่านอยู่ เราสัญญาเลยนะคะว่าบูรณะเสร็จเมื่อไหร่เราจะกลับมาถ่าย before after ให้ทุกคนได้เห็นกันแน่นอนนะคะ ตอนนี้ก็ ขอพรหลวงพ่อได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาไกลถึงวัดโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตร แต่ว่าคุณก็สามารถขอพรหลวงพ่อได้เลยค่ะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะเป็นวันพิเศษค่ะ เรามากันในวันเข้าพรรษาพอดีเป๊ะเลยนะคะ ก็จะนี่โอ้โห มีต้นเทียนสวยงามนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะพาไปเดินวนรอบๆนะคะ พระอุโบสถของวัดโพธิ์ประทับช้างเป็นยังไงไปดูค่ะ
เรางดนำดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปชั้นในด้านบนพระอุโบสถนะคะโยมที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะคะให้เดินข้ามถนนนะคะ
เหมือนแบบ
มาที่เต็นท์สีเขียวฝั่งนี้นะคะ
ขนาดในรู้สึกว่าแบบ
มาจุดธูปจุดเทียนกราบไหว้หลวงพ่อโตองค์จำลองกับพระคุณแล้วก็
ในอยุธยาศาลที่ใหญ่ขนาดนี้ก็ยังมีไม่เยอะเลยนะ
ฝั่งนี้นะคะ
ตอนที่ผมไปเที่ยวอยุธยา
หลวงพ่อโตองค์จำลองที่นิยมกราบไหว้นี้นะคะทางวัดเราได้นิมนต์ลงจากพระอุโบสถเหมือนกันนะคะ
แล้วก็ที่ลพบุรีเหมือนกัน แสดงว่าแบบ วัดนี้เนี่ยสมัยก่อนน่าจะเป็น
ที่พระอุโบสถนะคะนิมนต์ลงมาก่อนนะคะเนื่องด้วยตกสี
วัดที่แบบว่า
นะคะ
วัดดังนะ
ก็เลยนิมนต์ลงมาด้านล่างนะคะและได้จัดสถานที่ไว้รองรับญาติโยมอยู่ด้านล่างนะคะ
เขาบอกว่าอะไรนะถ้าตามประวัติศาสตร์เขาบอกว่าพระเจ้าเสือ เคยมาบวชที่นี่บวชเรียนอะไรนะเนี่ย
ของงดนำดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปในพระอุโบสถนะคะโยมเนื่องด้วยด้านในพระอุโบสถเราไม่สะดวกในการจัดวางดอกไม้ธูปเทียนนะคะ
โอ้เขาก็กำลังทำบูรณะ
งดนำดอกไม้ธูปเทียนขึ้นไปด้านในนะคะ
ทำพวกออกแบบประตูต่างๆนะ
เนี่ยเขาเตรียมแสงสีเสียงไว้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็มากันก็จะมีงานเตรียมแสงสีเสียงนะมีหลอดไฟสปอตไลท์แล้วก็แสงไฟระยงระยางเต็มไปหมดเลย ด้านนู้นเป็นโบราณสถานเลยนะเดี๋ยวลองเดี๋ยวพาทุกคนเดินไปดูด้วยกันนะ นี้ขอพามาเดินดูรอบวิหารกันก่อน
บูชาดอกไม้ธูปเทียนกันนะคะ จุดธูปจุดเทียนฝั่งนี้นะคะ เขียวฝั่งทิศตะวันตกนี้ก่อน
คืนนี้นะคะ จะมีงานอะไรมาติดตามกันนะคะ ที่วัดโพธิ์ประทับช้างค่ะ
โลกาสาติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโน สาวกสังโฆยายปฏิปันโน สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางกาติปุริสยุคานิยันทปุริสบุคลา สาวกสังโฆอาหุนายโยภะ
วัดโพธิ์ช้างนั้น มีความเสื่อมโทรมลง นะครับจนต่อมานะครับหลังโรคระบาดได้หายไป นะครับได้กลับมาฟื้นฟูวัดโพธิ์ช้างอีกครั้ง
จนถึงพิธีการตาม ประทีปถวายเป็นพุทธบูชานะโยมเนาะถวายหลวงพ่อคุกเข่า
จบแล้วนะคะ คลิปพาเที่ยวไหว้พระขอพรที่วัดโพธิ์ประทับช้างค่ะ จังหวัดพิจิตรค่ะ ใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะ แล้วคลิปต่อไปจะพาไปชมไปเที่ยวไปช็อปไปกินหรือว่าไปไหว้พระที่ไหนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ